ไป๋จูเหวินตอนที่ห้าร้อยแปดสิบแปดของไม่คุ้นตา นายท่าน เมื่อยามรุ่งเช้ามาถึง หลินเฟยก็มารอชุงเจ๋ออยู่ที่หน้าร้านตามที่ชุงเจ๋อสั่งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานพร้อมเตรียมตัวตามที่ชุงเจ๋อบอกจริงๆเครื่องแบบวันนี้ของหลินเฟยดูหรูหรากว่าก่อนหน้านี้หลายเท่านอกจากเสื้อผ้าแล้วหลินเฟยยังต้องสวมเครื่องประดับที่มีตราสัญลักษณ์ของร้านตระกูลชุงอีกด้วยทั้งนี้ก็เพราะการเข้าพบขุนนางชั้นผู้ใหญ่นั้นต้องทำตัวให้เหมาะสมที่สุดนั่นเอง นี่มันอะไรงั้นหรือ ชุงเจ๋อถามพลางมองหนังสือเล่มหนึ่งที่หลินเฟยยื่นมาให้ เนื้อกระดาษและรูปแบบของเล่มแปลกตามากสำหรับชุงเจ๋อทำเอามันดูสะดุดตาไม่น้อยเลย เมื่อวานนี้ท่านเสียตำราไปเล่มหนึ่งเพื่อช่วยเหลือข้า หวังว่าตำราเล่มนี้ชดเชยให้ท่านได้ หลินเฟยตอบพลางมอบตำราเล่มนั้นให้ชุงเจ๋อ ตำราเล่มนี้เป็นหนึ่งในวิชาที่หลินเฟยจดจำมาจากอาณาจักรไป แถมหลินเฟยยังนั่งเขียนเนื้อหาในตำราตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาลงบนกระดาษที่ซื้อมาก่อนจะออกจากอาณาจักรไปอีกต่างหาก เจ้ามีของแบบนี้ด้วยงั้นหรือ ชุงเจ๋อถามด้วยท่าทีสงสัย ตัวหลินเฟยที่มาขอทำงานกับมันนั้นแทบไม่มีสมบัติติดตัวมาเลย เท่าที่มันจำได้ก็ไม่เคยเห็นหลินเฟยพกตำราเล่มนี้ติดตัวมาด้วยนี่นา นี่เป็นวิชาที่ตระกูลของข้าเก็บรักษาเอาไว้มาตั้งแต่รุ่นของทวดขอรับ หลินเฟยตอบพลางยิ้มเจื่อนเจื่อนออกมา จะให้บอกได้อย่างไรว่ามันเพิ่งนั่งคัดลอกเมื่อวานนี้เอง แต่เรื่องวิชานี้รักษามาตั้งแต่รุ่นทวดก็เป็นความจริง เพราะวิชาที่มันคัดลอกมาให้เป็นวิชาที่อยู่ในชั้นตำราของวังมังกรแห่งเมืองร้อยแปดอสูรหรือก็คือเมืองของกลุ่มนักล่าอสูรนั่นเอง แต่มันดูใหม่จังเลยนะ ชุงเจ๋อตอบด้วยท่าทีงงๆในฐานะพ่อค้าตัวมันย่อมมองสินค้าได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ไม่มีทางที่ตำรากระดาษจะเก็บรักษาผ่านกาลเวลาสี่รุ่นได้โดยเนื้อกระดาษไม่สึกหรอแม้แต่น้อยได้หรอกต่อให้เก็บเอาไว้ในแหวนมิติหรือมิติของยอดฝีมือก็ตาม เพราะในมิติสำหรับเก็บของนั้นเวลาก็ยังผ่านไปเป็นปกติอยู่ดี จริงๆแล้วเล่มเก่ามันย่ำแย่มากแล้วขอรับ เล่มนั้นก็เลยเป็นเล่มที่เพิ่งคัดลอกใหม่หลินเฟยตอบออกไปโดยใช้ความจริงเพียงครึ่งเดียวเช่นเดิม เล่มเก่าที่เมืองร้อยแปดอสูรก็เก่ามากจริงๆอย่างที่หลินเฟยบอก แล้วเล่มที่เพิ่งส่งให้ชุนเจ๋อไปก็เป็นเล่มคัดลอกใหม่จริงๆนี่นา อย่างนั้นหรืองั้นข้าจะเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยนำมันไปให้เจ้าสำนักข้างๆตีราคาก็แล้วกัน ชุนเจ๋อตอบพลางเก็บตำราของหลินเฟยเข้าแหวนมิติน่าเสียดายชุงเจ๋อแม้มีพลังวิญญาณอยู่บ้างแต่ไม่ได้แตกฉานเรื่องวิชาฝีมือ ตัวมันไม่สามารถตีราคาตำรายุทธได้ ขอรับ หลินเฟยยิ้มบางๆออกมาด้วยท่าทีพึงพอใจ อย่างน้อยมันก็ได้ตอบแทนแล้วแถมตำราที่หลินเฟยให้ไปยังเป็นวิชาที่สูงกว่าวิชาที่ยกให้จงเถ่าไปเสียอีก ว่าแต่เจ้าแต่งชุดไหนก็ขึ้นจริงๆนะสมแล้วที่ข้าคาดหวังว่าเจ้าจะเป็นหน้าเป็นตาให้ร้านเราได้ชุนเจ๋อว่าพลางมองหลินเฟยในเครื่องแบบเต็มยศของร้านด้วยท่าทีชื่นชม คิดถูกจริงๆที่ให้ไปฟานเลือกเครื่องประดับให้ แม้จะเป็นเครื่องประดับของผู้ชายและเสื้อผ้าของผู้ชาย แต่ก็ขับความงามของหลินเฟยออกมาได้มากทีเดียว แบบนี้ยิ้มดูไม่เหมือนผู้ชายเข้าไปใหญ่ นายท่านถูกใจก็ดีแล้วขอรับ หลินเฟยตอบพลางยิ้มเจื่อนเจื่อนออกมา ในเมื่อเป็นชุดทางการของร้านก็ช่วยไม่ได้ละนะ แน่นอนและข้าก็เชื่อด้วยว่าท่านจินจี้หลงต้องชอบแน่ๆ ชุนเจ๋อยิ้มอย่างพึงพอใจก่อนจะพาหลินเฟยขึ้นรถม้าเดินทางไปยังบ้านตระกูลจินทันที จุด จุด ท่านพี่ทำไมทำหน้าหงอยแบบนั้นล่ะเจ้าคะ ชุนชิงบุตรสาวของชุนเจ๋อถามขึ้นหลังจากเห็นพี่ชายของตัวเองนั่งเบื่อเบื่ออยู่ที่ร้านชั้นแรก วันนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะนี่นา ชุนถังตอบพลางเหลือบมองไปยังหน้าร้านด้วยท่าทีเบื่อเบื่อ วันนี้ลูกค้าเยอะกว่าปกตินะเจ้าคะคุณชาย พนักงานสาวคนหนึ่งตอบด้วยท่าทีงงๆ เพราะเมื่อวานปิดร้านช่วงเช้าเพราะเรื่องของจงเถาทำให้ลูกค้าที่มาช่วงปิดร้านกลับมาซื้อใหม่ในวันนี้ ทำให้ลูกค้าในช่วงเช้ามีมากกว่าวันอื่นๆเสียอีกทำไมคุณชายถึงยังบอกว่าลูกค้าน้อยอีก ไม่ใช่ว่าเบื่อเพราะไม่ได้พบหน้าน้องหลินเฟยหรอกหรือ ไปฟานถามพลางยิ้มออกมาด้วยท่าทีรู้ทัน อะไรกันนี่ท่านถูกใจพี่หลินเฟยเข้าแล้วหรือ ชุนชิงถามพลางยิ้มออกมาด้วยท่าทีทะเลนปกติพี่ชายของนางไม่ค่อยสนใจสาวๆเท่าไหร่ อย่างพนักงานในร้านเองก็มีแต่สาวงามทั้งนั้นนี่ เปล่าเสียหน่อย ชุนถังตอบพลางหลบสายตาไปทางอื่นๆทำเอาสาวๆต่างมองกันด้วยสายตารู้ทัน ร้อยวันพันปีชุนถังไม่เคยเฝ้าร้าน พอหลินเฟยมาถึงกับมาเฝ้าสามวันติดแล้วพวกนางจะคิดไปทางอื่นได้อย่างไร พี่ไปฟานนี่ชุดของพี่หลินเฟยงั้นหรือ ชุนชิงถามพลางเดินเข้าไปหลังร้าน เพราะหลินเฟยต้องแต่งเครื่องแบบทางการของร้านก็เลยต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนออกไปทำให้ที่หลังร้านนั้นมีเสื้อผ้าที่หลินเฟยถอดทิ้งเอาไว้ด้วยเช่นกัน น้องชิงอย่าไปเล่นของของคนอื่นสิ ชุนถังได้ยินว่าน้องสาวไปยุ่มย่ามกับเสื้อผ้าของหลินเฟยก็รีบลุกไปห้ามทันที ทำแบบนั้นมันเสียมารยาทไม่ใช่หรืออย่างไร อะไรกันท่านพี่ก็สนใจงั้นหรือ ชุนชิงถามพลางนำเสื้อผ้าของหลินเฟยขึ้นมาดู แม้จะแค่หยิบขึ้นมาเฉยๆชุนชิงยังได้กลิ่นหอมจางๆลอยออกมาเลย แสดงว่าเครื่องหอมที่หลินเฟยใช้ต้องเป็นเครื่องหอมชั้นดีแน่ๆ ข้าไม่ได้ ชุนถังยังไม่ทันปฏิเสธจบสายตาของมันก็เหลือบไปเห็นสร้อยคอที่วางเอาไว้ใกล้ๆกับชุดของหลินเฟย หากจำไม่ผิดสร้อยคอเส้นนั้นเป็นสร้อยคอที่หลินเฟยสวมเอาไว้ตลอดเวลาสินะ แต่เพราะต้องสวมเครื่องประดับที่ไปฟานหามาก็เลยต้องถอดสร้อยเอาไว้ด้วยนี่เอง ที่ท่านพ่อบอกว่าจริงๆพี่หลินเฟยอยู่ในตระกูลใหญ่ก็จริงนะสิ ชุนชิงพูดพลางมองสร้อยคอของหลินเฟยด้วยท่าทีสนใจสร้อยคอที่ชิวซุยให้หลินเฟยมานั้นเป็นสร้อยคอเรียบๆก็จริง แต่ตัวเนื้อวัสดุที่ใช้ย่อมเป็นของที่หาได้จากเขตอสูรผาไร้ก้น สิ่งนี้นับเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่หลินเฟยเหลือมาจากตระกูลไปในระหว่างลงโทษสิบปีเลยทีเดียว นี่มันโลหะอะไรกัน ชุนชิงขมวดคิ้วพลางเลื่อนมือไปหมายจะจับสร้อยคอของหลินเฟยขึ้นมาดู อย่างไรนางก็เป็นบุตรสาวของชุนเจ๋อ นางเคยเห็นวัสดุแปลกตามามากมาย แต่กลับไม่เคยเห็นวัสดุที่ใช้ทำสร้อยคอชิ้นนี้เลย น้องชิงข้าว่าอย่าชุนถังยื่นมือไปห้ามน้องสาวแต่มือของมันดันไปชนมือของน้องสาวเข้าพอดีทำให้มือของชุนชิงปัดไปโดนสร้อยคอของหลินเฟยเข้าแม้จะไม่แรงพอจะทำให้สร้อยคอร่วงลงพื้นแต่ไม่ทราบเพราะความพอเหมาะพอเจาะเกินไปหรือไม่นิ้วมือของชุนชิงกลับปัดไปโดนตัวล็อกของสร้อยคอเข้าพอดีทำให้ตรงส่วนจี้เปิดออกต่อหน้าสองพี่น้องเข้าให้ อัญประกาศคู่จุลภาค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 จุดอัญประกาศคู่แน่นอนอยู่แล้วว่าภายในสร้อยคอนั้นย่อมเป็นรูปของชิวซุยน้องสาวของหลินเฟยนั่นเองเพียงแต่หลินเฟยไม่เคยบอกว่ามีน้องสาวถึงต่อให้บอกพี่น้องชุนและพนักงานอีกสามคนที่เหลือก็คงไม่คิดหรอกว่าน้องสาวของหลินเฟยจะมีใบหน้าเหมือนหลินเฟยราวกับแกะเช่นนี้ คุณชายหน้าแดงแล้วนะเจ้าคะไปฟานว่าพลางหัวเราะออกมาเบาๆเมื่อได้เห็นรูปของชิวซุยคนในห้องต่างก็ไม่มีใครคิดเลยว่านั่นคือน้องสาวของหลินเฟยทุกคนต่างเข้าใจตรงกันว่านั้นคือรูปของตัวหลินเฟยเองแถมยังเป็นรูปตอนใส่เสื้อผ้าผู้หญิงอีกต่างหากภาพเช่นนั้นทำเอาทุกคนต่างปักธงเชื่อทันทีว่าหลินเฟยแท้จริงแล้วเป็นผู้หญิงอย่างแน่นอนแถมคนที่อาการหนักที่สุดเกรงว่าจะเป็นชุนถังเสียแล้ว พักพวกเจ้าอย่าเสียมารยาทแอบดูของคนอื่นแบบนี้สิโดนไปฟานทักเข้าให้ทำเอาชุนถังเขินหนักจนหาเรื่องต่อว่าพวกนางเสียอย่างนั้นแน่นอนว่าพวกนางต่างพากันยิ้มและหัวเราะออกมาด้วยท่าทีชอบใจก่อนจะแยกย้ายกันไปทำงานโดยไม่มีใครสะดุดใจเรื่องรูปถ่ายเลยแม้แต่น้อยทั้งทั้งที่รูปถ่ายเช่นนี้ไม่ควรมีในอาณาจักรซานที่ยังไม่มีเทคโนโลยีเก็บรูปภาพเช่นนี้เสียด้วยซ้ำ จุดจุดจุดยินดีต้อนรับขอรับขณะเดียวกันรถม้าของหลินเฟยและชุนเจ๋อก็เดินทางมาถึงบ้านของตระกูลจีนแล้วที่นี่เป็นบ้านของขุนนางขนาดแท้พื้นที่กว้างใหญ่พร้อมอาคารหรูหราและบ่าวรับใช้ที่ออกมาต้อนรับอย่างรู้งาน ท่านชุนเจ๋อนายท่านกำลังรออยู่เลยขอรับพ่อบ้านของจินจี้หลงพูดพลางเดินเข้ามาต้อนรับชุนเจ๋ออย่างนอบน้อมมันหันไปมองหลินเฟยครู่หนึ่งแต่เมื่อเห็นว่าหลินเฟยสวมเครื่องแบบของร้านตระกูลชุนก็ไม่ได้กล่าวถามอะไรเพราะเห็นได้ชัดว่าหลินเฟยมากับชุนเจ๋อนั่นเอง พ่อบ้านหมงนำทางเถอะชุนเจ๋อยิ้มพลางเดินเข้าไปในตัวบ้านด้วยท่าทียิ้มแย้มท่วงท่าของมันนั้นนอบน้อมแต่ก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไปแม้จะมาเข้าพบขุนนางใหญ่แต่ชุนเจ๋อก็ยังถือเป็นพ่อค้ามีชื่อเสียงสามารถประชันหน้ากับขุนนางเหล่านี้ได้ไม่ยาก มาแล้วหรือท่านชุนเจ๋อเมื่อพ่อบ้านหมงนำทางพวกชุนเจ๋อมาในตัวบ้านสถานที่ที่พ่อบ้านหมงพามานั้นกลับไม่ใช่ห้องทำงานหรือห้องรับแขกแต่เป็นลานกว้างที่ตั้งอยู่ทิศเหนือของบ้านแทนเสียอย่างนั้นแต่พ่อบ้านหมงก็คงไม่ได้พามาผิดที่แต่อย่างไรเพราะที่ข้างๆลานกว้างนั้นมีชายวัยกลางคนในชุดเครื่องแบบหรูหรานั่งอยู่บนโต๊ะหินอ่อนอย่างดีนั่งรออยู่เกรงว่าจะเป็นขุนนางใหญ่อย่างท่านจินจี้หลงนั่นเองส่วนสาเหตุที่ท่านมานั่งในส่วนของลานกว้างนั้นก็เพราะ เปรี้ยง ตูมคำทักทายของจินจี้หลงนั้นแทบจะโดนเสียงการต่อสู้ของชายหนุ่มสองคนกลบจนมิดชายคนหนึ่งกำลังใช้พลองยาวโจมตีใส่ชายอีกคนที่กำลังหมัดที่ทรงพลังโจมตีใส่อย่างดุดันท่าทางพวกมันจะเป็นยอดฝีมือของอาณาจักรซานกระมังเพราะทั้งสองต่างมีพลังอยู่ระดับเสริญเซียนทั้งคู่ ท่านจินจี้หลงยังชมชอบการต่อสู้เช่นเคยนะขอรับชุนเจ๋อประสานมือคารวะจินจี้หลงอย่างนอบน้อมพลางเหลือบมองค์การต่อสู้ของทั้งสองด้วยท่าทีชื่นชมสำหรับชุนเจ๋อแล้วทั้งสองต่างเป็นยอดฝีมือที่เหนือมนุษย์กันทั้งคู่แต่น่าเสียดายในสายตาหลินเฟยทั้งสองต่างเป็นนักสู้ธรรมดาเท่านั้น ฮ่าฮ่าท่านชุนเจ๋อก็ทราบงานอดิเรกของข้าดีไม่ใช่หรือของที่ข้าสั่งท่านมาวันนี้ก็ว่าจะนำมาเป็นของรางวัลให้แก่ผู้ชนะในงานประลองครั้งนี้เหมือนกันจินจี้หลงพูดพลางเชิญให้ชุนเจ๋อนั่งลงข้างๆแน่นอนว่าหลินเฟยนั้นต้องยืนรออยู่ข้างหลังชุนเจ๋อด้วยท่าทีนอบน้อมเพราะตอนนี้ตนเป็นบ่าวของชุนเจ๋อนั่นเอง เช่นนั้นผู้ชนะต้องดีใจแน่ๆชุนเจ๋อยิ้มพลางส่งสัญญาณให้หลินเฟยเมื่อได้รับสัญญาณหลินเฟยก็ถือกล่องไม้ที่ชุนเจ๋อส่งให้ตั้งแต่บนรถเดินเข้ามาที่โต๊ะก่อนจะวางกล่องไม้ลงด้วยท่าทีทนุถนอมราวกับของในกล่องไม้นั้นเป็นสิ่งล้ำค่าหาใดเปรียบเลยทีเดียว เยี่ยมยอดทันทีที่เปิดกล่องไม้ออกมาจินจี้หลงก็ยิ้มด้วยท่าทีพึงพอใจภายในกล่องไม้นั้นคือแร่หายากชนิดหนึ่งหากใช้มันคงสามารถสร้างอาวุธวิเศษดีๆได้แน่ ว่าไงท่านทั้งสองคิดว่าสมบัติชิ้นนี้เหมาะจะเป็นของรางวัลหรือไม่จินจี้หลงถามพลางมองไปทางชายหนุ่มอีกสองคนที่กำลังประลองกันอยู่จินจี้หลงที่เป็นขุนนางใหญ่ท่านนี้กลับเรียกทั้งคู่ว่าท่านเกรงว่าพวกมันจะไม่ใช่ทหารของจินจี้หลงเสียแล้ว ก้อนหินนั่นทำไมหรือมันกินได้หรือยังไงชายที่ใช้หมัดถามพลางเดินเข้ามาด้วยท่าทีสงสัยท่าทางชายท่านนี้จะไม่รู้จักแร่หายากเสียเท่าไหร่ หลินเฟยชุนเจ๋อพูดพลางส่งสายตามาทางหลินเฟยท่าทางผู้ที่ต้องอธิบายให้ชายผู้นี้เข้าใจต้องเป็นหลินเฟยสินะตอนที่ห้าร้อยแปดสิบเก้า ท้าพิสูจน์หินก้อนนี้เรียกว่าเศษนภาขอรับแร่ชนิดนี้สามารถเปลี่ยนสีตัวเองได้สามสีนั่นคือสีฟ้าส้มและดำเหมือนกับสภาพอากาศบนท้องฟ้าเราจึงเรียกมันเหมือนเป็นเศษชิ้นส่วนที่ตกลงมาจากท้องฟ้าขอรับหลินเฟยตอบพลางผายมือไปทางหินสีดำที่อยู่ในกล่อง อ๋องั้นมันก็เอามาทำเครื่องประดับสินะชายที่ใช้หมัดตอบด้วยท่าทีสนใจหินเปลี่ยนสีได้งั้นก็คงสวยดีละมั้งแบบนั้นพวกผู้หญิงน่าจะชอบ เปล่าขอรับแร่ชนิดนี้นิยมนำมาทำอาวุธขอรับสาเหตุที่มันเปลี่ยนสีได้เพราะในแร่ชนิดนี้มีพลังธาตุไฟความมืดและน้ำผสมอยู่ด้วยกันทำให้สามารถสร้างอาวุธที่ส่งเสริมพลังของผู้ใช้ธาตุเหล่านี้ได้ขอรับหลินเฟยตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลชวนฟังแต่ชายผู้ใช้หมัดตรงหน้ากลับแสดงสีหน้าไม่ค่อยชอบใจออกมาเสียอย่างนั้น อาวุธไร้สาระผู้แข็งแกร่งไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธหรอกชายผู้ใช้หมัดตอบพลางส่ายหน้าช้าช้าแน่นอนเรื่องนี้หลินเฟยเข้าใจดีเพราะตัวไปจูเหวินตาของมันนั้นก็ใช้วิชามือเปล่าเช่นกันแต่ตอนนี้หินล้ำค่าชิ้นนี้เป็นสินค้าของเจ้านายตนเองจะปล่อยให้มันดูไร้ค่าได้อย่างไร แน่นอนขอรับผู้ฝึกฝนพลังวิญญาณนั้นแข็งแกร่งได้โดยไม่ต้องพึ่งอาวุธหากฝึกจนบรรลุแล้วแม้แต่อาวุธใดก็ฟันแทงไม่เข้าหลินเฟยพูดพลางใช้ดวงตาสีม่วงตรวจสอบร่างกายของชายที่ใช้หมัดพลังที่มันใช้เหมือนจะเป็นพลังคุ้มกายบางอย่างดูท่าผิวหนังคงจะแข็งจนอาวุธธรรมดาทำอะไรไม่ได้แน่ๆแต่หากเป็นอาวุธระดับสูงหน่อยก็คงสามารถฝากรอยแผลเอาไว้ได้อยู่ แน่นอนไม่ว่าอาวุธใดก็ทำอะไรข้าไม่ได้ทั้งนั้นชายที่ใช้หมัดตอบด้วยท่าทีโอ้อวด แต่นั่นก็จำกัดอยู่แค่อาวุธธรรมดาเท่านั้นขอรับหลินเฟยพูดตัดบทพลางมองไปทางชุนเจ๋อครู่หนึ่งมันพูดขัดกับอีกฝ่ายเช่นนี้แต่ชุนเจ๋อยังไม่มีท่าทีจะห้ามแสดงว่ามันสามารถเสียมารยาทได้เล็กน้อยสินะ หากเป็นอาวุธที่สร้างจากแร่ชนิดนี้บางทีผิวหนังของท่านก็อาจจะต้านรับไม่ไหวหลินเฟยพูดจบก็ยิ้มออกมาน้อยๆด้วยท่าทีมั่นใจแม้จะสร้างอาวุธระดับเดียวกับกระบี่ของหลินเฟยหรือทวนของท่านนาจูโล่งไม่ได้แต่หินชิ้นนี้ก็เป็นของล้ำค่าที่สุดเท่าที่หลินเฟยเคยเห็นในอาณาจักรซานแห่งนี้หากมีช่างทำอาวุธฝีมือดีคงสร้างอาวุธวิเศษดีๆได้แน่และหลินเฟยก็เชื่อว่าอาวุธที่ออกมานั้นต้องเจาะพลังคุ้มกันของชายตรงหน้าได้อย่างแน่นอน เหลวไหลเด็กหญิงอย่างเจ้าคงไม่เข้าใจสินะว่าผู้ฝึกฝนพลังวิญญาณนั้นแข็งแกร่งแค่ไหนได้ยินเช่นนั้นชายผู้ใช้หมัดก็มีท่าทีโมโหออกมาทันทีแต่คำเรียกเด็กหญิงของอีกฝ่ายก็ทำให้หลินเฟยมีน้ำโหไม่น้อยแต่เพราะเป็นงานหลินเฟยก็คงแสดงท่าทีโกรธออกมาไม่ได้เหมือนอีกฝ่าย ข้าพอจะรู้เรื่องผู้ฝึกฝนพลังวิญญาณอยู่บ้างขอรับส่วนเรื่องที่ข้าพูดก่อนหน้านี้จะจริงหรือไม่นั้น หลินเฟยยิ้มเย็นเยียบก่อนจะมองไปทางชุนเจ๋อและเจียนจี้หลงพริบตาหนึ่งนอกจากพวกมันจะไม่มีท่าทีขุ่นเคืองแล้วทั้งสองยังยิ้มน้อยๆออกมาอีกต่างหากท่าทางทั้งสองจะมองแผนของหลินเฟยออกสินะ เกรงว่านายท่านต้องพิสูจน์ด้วยตนเองแล้วขอรับหลินเฟยยิ้มกว้างก่อนจะถอยหลังออกมาให้ชายที่ใช้หมัดสามารถเดินเข้าไปดูสินค้าได้ตามต้องการ พิสูจน์พิสูจน์อย่างไรชายที่ใช้หมัดถามพลางมองแร่ในหีบไม้ด้วยความสงสัยจะให้เอาแร่ชิ้นนี้มากรีดบนตัวมันงั้นหรือ แน่นอนว่าวิธีที่ง่ายที่สุดนั้นจะต้องเอาแร่ชิ้นนี้ไปสร้างอาวุธเสียก่อนขอรับส่วนเรื่องพิสูจน์นั้นก็ต้องให้ท่านเป็นผู้ทดสอบด้วยตนเองน่าเสียดายแม้แร่ชิ้นนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษที่ดีแต่เอาแร่เปล่าๆมากรีดผิวหนังอีกฝ่ายก็คงไม่ได้หรอกยังไงก็ต้องทำเป็นอาวุธขึ้นมาเสียก่อน งั้นรออะไรอยู่ละไปตามช่างทำอาวุธมาชายที่ใช้หมัดสั่งพลางชี้ไปทางพ่อบ้านหมงที่ยืนอยู่ตรงประตู ท่านแม่ทัพจียอหุนใจเย็นก่อนหินเศษนภาชิ้นนี้เป็นสินค้าที่ข้านำมาขายให้ท่านจินจี้หลงเกรงว่าจะให้ท่านนำไปสร้างอาวุธไม่ได้หรอกขอรับชุนเจ๋อปรามชายที่ใช้หมัดเสียก่อนที่พ่อบ้านหมงจะออกไปตามช่างทำอาวุธมาจริงๆ เจ้ายังไม่ได้ซื้อขายกันไม่ใช่หรือไงงั้นเจ้าก็มาขายให้ข้าซะจียอหุนพูดตอบได้ห้วนดีไม่น้อยที่แท้จียอหุนผู้นี้ก็เป็นถึงแม่ทัพนี่เองแต่พลังระดับเสินเซียนยังได้เป็นถึงแม่ทัพหลินเฟยก็ไม่แปลกใจแล้วที่เมืองฮัวกิงถึงได้โดนกลุ่มโจรพวกนั้นยึดเมืองได้ ไม่ได้หรอกขอรับท่านแม่ทัพข้าเป็นพ่อค้าถือมั่นในคำสัตย์เป็นที่สุดสินค้าชิ้นนี้ท่านจินจี้หลงได้สั่งจองเอาไว้แล้วตราบใดที่ท่านจ่ายเงินก่อนระยะสัญญาจะหมดข้าก็ไม่อาจขายให้ท่านได้ชุนเจ๋อตอบด้วยท่าทีลื่นไหลไม่น้อยเท่านี้จียอหุนก็ต้องไปตกลงกับจินจี้หลงที่เหมือนจะตำแหน่งใหญ่พอๆกันเอาเอง ท่านจินเช่นนั้นข้าจะไม่พูดมากข้าขอซื้อต่อแร่ชิ้นนี้เลยก็แล้วกันจียอหุนว่าพลางชี้ไปที่แร่เศษนภาทันที ท่านจียออย่าใจร้อนเลยแร่ชิ้นนี้ข้าจะใช้เป็นของรางวัลให้กับผู้ชนะการประลองที่ข้าจะจัดขึ้นในอีกสามเดือนข้างหน้าเกรงว่าจะขายให้ท่านไม่ได้จริงๆจินจี้หลงตอบพลางสายหน้าช้าช้าน่าเสียดายตำแหน่งของมันไม่ต้องกลัวจียอหุนแอลมันก็มีสิ่งที่ต้องการมากกว่าเงินด้วยงานประลองของเจ้า จียอหุนได้ยินเช่นนั้นก็เงียบไปครู่หนึ่งหากผู้ชนะจะได้แร่ชนิดนี้เป็นรางวัลก็เท่ากับว่าขอแค่มันชนะในการประลองครั้งนี้ก็พอสินะ ดีงั้นงานประลองอีกสามเดือนข้างหน้าข้าจะร่วมประลองด้วยจียอหุนพูดตอบด้วยท่าทีมั่นใจทันที โอ้เช่นนั้นก็ยอดเยี่ยมไปเลยแม่ทัพจียอร่วมลงประลองด้วยเช่นนี้ต้องสนุกแน่ๆจินจี้หลงว่าพลางยิ้มอย่างดีใจการประลองที่มันจัดนั้นเป็นงานประลองใหญ่ประจำปีมียอดฝีมือจากทั่วแดนมาร่วมประลองมากมายหากท่านแม่ทัพลงคงเอาชนะได้อย่างง่ายดายแต่ คู่แข่งที่มีระดับฝีมือสูงพอๆกับท่านแม่ทำก็ใช่ว่าจะไม่มีหากได้เห็นพวกมันสู้กันละก็ผู้ชมต้องแทบคลั่งเป็นแน่ ท่านจินเอาชื่อข้าลงไปในผู้ร่วมประลองด้วยได้หรือไม่ขณะกำลังคุยอยู่นั้นอยู่ๆชายที่ใช้พลองก็เอ่ยปากขึ้นหลังจากยืนฟังอยู่นาน แม่ทัพจิ้งท่านเองก็จะร่วมสนุกด้วยงั้นหรือจินจี้หลงถามพลางมองไปทางชายหนุ่มผู้ใช้พลองการประลองเมื่อครู่นั้นทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าตัวมันนั้นมีฝีมือแทบไม่ต่างจากจียอหุนเลย อาวุธที่สามารถทะลุร่างเหล็กไหลของท่านจียอหุนได้ของแบบนั้นมันล่อตาล่อใจดีไม่ใช่หรือแม่ทัพจิ้งหรือจิ้งอ้าวฉานพูดพลางยิ้มออกมาด้วยท่าทีสนใจหากมีอาวุธเช่นนั้นในครอบครองตัวมันต้องเหนือกว่าจียอหุนขึ้นไปอีกแน่ๆ ก็ถ้าเจ้าเอาชนะข้าในงานประลองได้ละนะจียอหุนว่าพลางปล่อยพลังวิญญาณออกมาด้วยท่าทีดุดัน งานประลองของข้าขึ้นชื่อว่าใครก็สามารถลงได้แน่นอนว่าพวกท่านเองก็เช่นกันจินจี้หลงยิ้มกว้างอย่างพึงพอใจไม่นึกว่างานนี้จะได้แม่ทัพถึงสองคนมาร่วมงานช่างน่าตื่นเต้นจริงๆ จุดจุดฮือหือไม่เลวเลยเจ้าปั่นหัวจียอหุนแบบนั้นเพื่อให้ข้าพึงพอใจสินะหลังจากจียอหุนและจิ้งอ้าวฉานเดินทางกลับไปแล้วจินจี้หลงก็กลับมาพูดคุยกับหลินเฟยทันที ข้าเพียงอธิบายตามหน้าที่เท่านั้นขอรับหลินเฟยตอบพลางก้มหัวลงน้อยๆด้วยความถ่อมตัว มิน่าเล่าท่านชุนเจ๋อถึงได้พาเจ้ามาด้วยว่าแต่แร่ชนิดนี้สามารถสร้างอาวุธที่โจมตีท่านจียอหุนเข้าได้จริงๆงั้นหรือจินจี้หลงถามพลางมองไปที่แร่เศษนภาก่อนหน้านี้ตัวมันแค่ฝากให้ชุนเจ๋อหาของดีๆมาเป็นของรางวัลให้กับผู้ชนะประลองเท่านั้นไม่ได้สนใจเลยว่าจะเป็นอะไร ไม่ขอรับหลินเฟยตอบพลางส่ายหน้าช้าๆแบบนั้นเจ้าก็แค่หลอกลวงจียอหุนงั้นหรือจินจี้หลงถามพลางเลิกคิ้วสงสัยตอนนี้ไม่ว่าแร่ชิ้นนี้นะสร้างอาวุธที่สามารถทำร้ายจียอหุนได้หรือไม่ก็ไม่สำคัญหรอกเพราะตอนนี้มันเป็นรางวัลที่จียอหุนอยากได้มากไปแล้ว เปล่าขอรับแร่ชิ้นนี้สามารถนำไปสร้างอาวุธที่สามารถทำร้ายท่านจียอหุนได้ก็จริงแต่แค่แร่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวยังไม่พอขอรับหลินเฟยตอบพลางยิ้มออกมาน้อยๆเจ้าเจ้าชื่ออะไรนะจินจี้หลงชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะถามชื่อหลินเฟยออกมา สมแล้วที่เป็นขุนนางของอาณาจักรซานเพียงพูดออกไปนิดเดียวก็เข้าใจทันทีว่าหลินเฟยต้องการอะไร เห็นได้ชัดเลยว่าอาวุธที่สามารถทำร้ายจียอหุนได้นั้นเป็นสิ่งล่อตาล่อใจอย่างมากสำหรับผู้ลงประลอง แม้แต่แม่ทัพอีกคนอย่างจิ้งอ้าวฉันยังอยากร่วมประลองด้วยเพื่อชิงแร่ชิ้นนี้ หากป่าวประกาศออกไปว่าของรางวัลในครั้งนี้คือแร่ที่สามารถทำอาวุธที่สามารถทำร้ายจียอหุนได้ละก็ ยอดฝีมือที่ปกติไม่สนใจเข้าประลองคงพากันมาร่วมสมัครแน่ๆแบบนั้นไม่ใช่ว่าจียอหุนจะชนะเสมอไปเพราะหากจียอหุนชนะแล้วพิสูจน์ได้ว่าแร่เศษนภาไม่สามารถสร้างอาวุธที่ทำร้ายตัวมันได้จริงก็คงได้พิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเองและกลับมาตอกหน้าหลินเฟยเท่านั้น แต่หากผู้อื่นชนะได้ไปแล้วไม่สามารถสร้างอาวุธที่ทำร้ายจียอหุนออกมาได้ก็เท่ากับว่าเจียนจี้หลงหลอกลวงแล้วนั่นเท่ากับว่าเจียนจี้หลงมีทางเลือกอยู่สองทางนั่นคืออธิบายเรื่องนี้กับจิ้งอ้าวฉานและปิดเรื่องอาวุธที่จะสร้างจากแร่ชิ้นนี้เอาไว้เป็นความลับแล้วให้การประลองเป็นแบบเดิมหรือไม่ก็ซื้อแร่ที่จำเป็นชิ้นอื่นๆจากชุนเจ๋อเพื่อให้สร้างอาวุธอย่างที่หลินเฟยบอกได้จริงๆและใช้ข่าวนี้เรียกผู้ประลองจำนวนมากเข้ามาและสร้างงานประลองที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยขึ้นมาเสียแน่นอนว่าจินจี้หลงย่อมต้องเลือกทางหลังอยู่แล้ว ข้ามีนามว่าหลินเฟยขอรับ หลินเฟยตอบพลางประสานมือคารวะอย่างนอบน้อม งั้นหลินเฟยเจ้าไปจัดเตรียมแร่ที่จะใช้ทำอาวุธที่เจ้าบอกมาซะ ข้าจะซื้อเพิ่ม ได้ยินเช่นนั้นทั้งหลินเฟยทั้งชุนเจ๋อต่างยิ้มกว้างออกมาทันที คราวนี้นับว่าชุนเจ๋อเลือกคนไม่ผิดจริงๆ นอกจากจะช่วยเพิ่มความอยากได้ของแร่เศษนภาแล้วยังทำให้จินจี้หลงซื้อของเพิ่มได้อีกด้วย จุด จุด นายท่านขอรับ หลังจากออกมาจากบ้านตระกูลจิน ชุนเจ๋อยังไม่ทันได้กล่าวชื่นชมหลินเฟยตัวหลินเฟยก็กลับเป็นฝ่ายหันมาหามันเองเสียก่อน มีอะไรงั้นหรือ ชุนเจ๋อถามพลางเลิกคิ้วสงสัย น้ำเสียงของหลินเฟยนั้นดูจริงจังไม่น้อยเลย ถ้านะมีช่างทำอาวุธที่รู้จักหรือไม่ขอรับ หลินเฟยถามด้วยท่าทีสงสัย มันกลัวว่าช่างทำอาวุธธรรมดาจะสร้างอาวุธที่มันคิดคำนวณเอาไว้ไม่ได้ คงต้องขอให้ท่านชุนเจ๋อช่วยแนะนำช่างทำอาวุธดีๆให้ด้วยเสียแล้ว